สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในตลาดการเงินตอนนี้ คือมันมีข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกัน ชี้ไปที่ตัวเลขเงินสดเอ่อจำนวนมหาศาลเลยนะคะ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ตอนนี้ไปพักอยู่ในกองทุนตลาดเงิน หรือที่เรียกกันว่า Money Market Funds นะคะ ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือไอ้เงินก้อนใหญ่มหึมาเนี่ย มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วทำไม ทำไมแหล่งข้อมูลถึงมองว่ามันอาจจะเป็นเอ่อชนวนได้ ชนวนสำคัญเลยนะคะ ที่อาจจะไปจุดประกายให้เกิดภาวะตลาดกระทิง หรือ Bull Run รอบใหม่ได้ ลองมาดูกันค่ะ
ครับ ตัวเลข เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นี่อื้อหือเยอะจริง ๆ ครับ เป็นจำนวนที่ใหญ่มาก ๆ การที่เราจะมาจับตาดูการเคลื่อนไหวของเงินทุนขนาดนี้เนี่ย มันก็สมเหตุสมผลมากครับ ในมุมของการวิเคราะห์ตลาด คือมันมันเทียบเท่า จี ดี พี หลายประเทศรวมกันเลยนะ เงินขนาดนี้การมีอยู่ของมันจึงเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากครับ
เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ โห แค่พูดตัวเลขก็รู้สึกว้าวแล้วนะคะ คือมันเป็นเงินสดที่แบบจอดรออยู่ข้างสนามเลย ในกองทุนตลาดเงิน ตามข้อมูลที่เราเห็น แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็เป็นหัวใจของที่เราจะคุยกันวันนี้เลยนะคะ คือข้อสังเกตที่ว่าเงินก้อนนี้มันไม่ใช่แค่เงินที่พักอยู่เฉยๆนะ ไม่ใช่แค่รอรับดอกเบี้ยต่ำๆ แต่เขามองว่ามันมีศักยภาพแฝง ที่จะเป็นชนวนจุดประกาย Bull Run ครั้งใหม่ได้ ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะว่า เอ๊ะทำไมถึงมองแบบนั้นได้
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมันอยู่ที่การตีความหมายของเงินก้อนใหญ่นี้ ที่ไปกองอยู่ในกองทุนตลาดเงิน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกองทุนประเภทนี้เอ่ออย่างที่รู้กัน คือมันจะลงทุนในอะไรที่เสี่ยงต่ำมากๆ สภาพคล่องสูงๆ พวกตราสารหนี้ระยะสั้น จุดประสงค์หลักก็คือรักษาเงินต้นเป็นหลัก แล้วก็ได้ผลตอบแทนนิดหน่อย ตามดอกเบี้ยระยะสั้นไป การที่เงินมหาศาลไหลไปอยู่ในที่ปลอดภัยแบบนี้ มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับภาวะตลาดตอนนั้น แหล่งข้อมูลอาจจะมองว่ามันสะท้อนความไม่แน่นอนที่สูงอยู่ ความกังวลของนักลงทุน หรืออาจจะแบบว่ารอจังหวะอยู่ รอสัญญาณให้ชัดกว่านี้ก่อนจะเอาเงินไปลงในที่ที่เสี่ยงกว่า แต่ก็อาจจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่านะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ที่พักเงินธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นตัววัดอารมณ์ตลาดตอนนั้นด้วย วัดความเชื่อมั่นหรือความกังวล แล้วไอเดียเรื่องการเป็นชนวนจุด Bull Run ล่ะคะ มันเชื่อมกันยังไงในมุมมองของข้อมูลนี้ ทำไมเงินที่อยู่ในที่ปลอดภัย จู่ๆจะกลายเป็นตัวเร่งตลาดกระทิงได้ค่ะ
ครับตรรกะที่แหล่งข้อมูลเขาน่าจะนำเสนอก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ คือเงิน เจ็ด ล้านล้านเนี่ยมันเหมือนกับ เอ่อพลังงานสะสม หรือเรียกว่ากำลังซื้อสำรองก็ได้ Reserve Purchasing Power จำนวนมหาศาลเลยที่รออยู่ข้างสนาม คำว่ากำลังซื้อสำรองในที่นี้ก็คือ ศักยภาพในการที่จะเข้าไปซื้อสินทรัพย์อื่น ๆ ได้ในอนาคต ถ้าถ้าเงื่อนไขมันเปลี่ยนไป ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยบางอย่างเข้ามาที่ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่า เออ ความเสี่ยงมันลดลงแล้วนะ หรือว่ามีโอกาสลงทุนที่น่าสนใจกว่าในสินทรัพย์อื่น อย่างเช่น ตลาดหุ้นอ่าพวกเขาก็อาจจะเริ่มย้ายเงินก้อนนี้ออกมาจากกองทุนตลาดเงินที่ผลตอบแทนน้อย ไปหาตลาดหุ้นแทน เพื่อจะแสวงหาผลตอบแทนที่มันสูงขึ้น ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ แค่ส่วนหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องทั้งหมด เริ่มไหลเข้าตลาดหุ้นปุ๊บ มันจะสร้างแรงซื้อที่แบบ โอ้โหทรงพลังมาก ผลักดันให้ราคาหุ้นโดยรวมมันปรับตัวขึ้นไปได้เร็ว และก็นั่นแหละครับ ที่อาจจะจุดชนวนให้เกิด bull run ขึ้นมาได้ นี่คือกลไกที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของเงินก้อนนี้ ในการเป็นชนวนนะครับ
อ๋อ เข้าใจกลไกแล้วค่ะ คือจากเงินที่ดูเหมือนจะขี้กลัว เพราะไปอยู่ในที่ปลอดภัย กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้ตลาดได้เลยถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป แต่คำถามคือ เอ๊ะ มันเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆ แบบนี้ในอดีตไหมคะ แหล่งข้อมูลเขาได้ยกตัวอย่างหรือเปรียบเทียบกับช่วงอื่นๆ ไว้บ้างหรือเปล่าคะ
อืม ในโครงร่างที่เรามีอยู่อาจจะได้ไม่ระบุการเปรียบเทียบกับอดีตแบบตรงๆนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็จะมองหา pattern คล้ายๆ กันนี้อยู่แล้ว อย่างเช่น ช่วงหลังวิกฤตการเงินต่างๆ หรือช่วงที่ธนาคารกลางเริ่มส่งสัญญาณว่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงิน หลังจากที่เข้มงวดมานาน เราก็อาจจะเคยเห็นปรากฏการณ์คล้ายๆ กัน ที่เงินสดที่อยู่ข้างนอกตลาดมันไหลกลับเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่อาจจะทำให้สถานการณ์ปัจจุบันมันมันต่างออกไป หรือน่าจับตาเป็นพิเศษอย่างที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องขนาดของเงินสดนี่แหละครับ ที่พักอยู่ในกองทุนตลาดเงิน คือ เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์นี่ถือว่าสูงมาก สูงเป็นประวัติการณ์เลย การมีอยู่ของเงินทุนสำรองขนาดใหญ่มหึมานี้เอง ที่ทำให้สมมติฐานเรื่องการเป็นชนวน มันดูมีน้ำหนักขึ้นมา เพราะมันหมายถึงพลังขับเคลื่อนที่อาจจะรุนแรงกว่าในอดีต ถ้าถ้ามันถูกปล่อยออกมาจริง ๆ นะครับ
ขนาดคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ครั้งนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้ามองในมุมกลับกันล่ะคะ มีความเป็นไปได้ไหมคะว่า เงินก้อนนี้อาจจะไม่ได้ไหลเข้าตลาดหุ้นอย่างที่คิด แหล่งข้อมูลเขาได้พูดถึงทางเลือกอื่น ๆ หรือปัจจัยที่อาจจะทำให้เงินก้อนนี้ ยังคงเอ่อนิ่ง ๆ อยู่ในกองทุนตลาดเงินต่อไปบ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือ แน่นอนครับ ไม่มีอะไรการันตีว่าเงิน เจ็ด ล้านล้านเนี่ย จะต้องไหลเข้าตลาดหุ้นเสมอไป แหล่งข้อมูลก็น่าจะมองถึงความเป็นไปได้อื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน อย่างแรกเลย เงินเหล่านี้ก็อาจจะยังอยู่ในกองทุนตลาดเงินต่อไปถ้า ถ้าดอกเบี้ยมันยังสูงอยู่ คือถ้าพักเงินในที่เสี่ยงต่ำแล้วยังได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจอยู่เมื่อเทียบกับความเสี่ยง หรือถ้าความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเมืองมันยังสูงมากๆ นักลงทุนก็อาจจะเลือกถือเงินสดต่อไปก็ได้ครับ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่างที่สองเงินทุนก้อนนี้อาจจะไหลไปที่อื่นที่ไม่ใช่หุ้นก็ได้นะครับ เช่น อาจจะไปตลาดตราสารหนี้ ถ้า bond yield มันน่าสนใจขึ้น หรืออาจจะไปอสังหาริมทรัพย์ สินค้าโภคภัณฑ์ก็แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่โอกาสในช่วงนั้นๆ ดังนั้นการที่แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นชนวนของ bull run ในตลาดหุ้นเนี่ย มันก็เป็นแค่หนึ่งในสถานการณ์ที่เป็นไปได้ หรือ scenario หนึ่งที่น่าจับตาที่สุดเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่ข้อสรุปตายตัว ความเป็นจริงมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ
อะไรคือปัจจัยกระตุ้นหรือสัญญาณที่เราควรจะจับตาดูเป็นพิเศษคะ ที่จะบอกว่าเฮ้ยเงินก้อนใหญ่นี้กำลังจะเริ่มขยับแล้วนะกำลังจะเคลื่อนไหวจริง ๆ ตามที่แหล่งข้อมูลอาจจะชี้แนะไว้
อันนี้คำถามสำคัญเลยครับ การหาสัญญาณหรือ Catalyst เนี่ย นักลงทุน นักวิเคราะห์ให้ความสำคัญมาก จากมุมมองที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมา ปัจจัยพวกนี้ก็น่าจะรวมถึง หนึ่ง เลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน อันนี้ชัดเจนมาก สัญญาณจากธนาคารกลาง โดยเฉพาะเฟดถ้ามีสัญญาณชัดๆ เรื่องลดดอกเบี้ยนโยบาย การลดดอกเบี้ยจะทำให้ผลตอบแทนกองทุนตลาดเงิน มันดูไม่น่าสนใจเท่าเดิม เมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่น แล้วมันก็อาจจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณบวกต่อเศรษฐกิจด้วย ต่อการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงด้วย สอง. ภาพรวมเศรษฐกิจที่ดีขึ้น อันนี้ก็สำคัญ พวกข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาดีกว่าคาด การเติบโตแข็งแกร่ง เงินเฟ้อลดลงต่อเนื่อง หรือความเชื่อมั่นผู้บริโภค ภาคธุรกิจ ฟื้นตัวชัดเจน พวกนี้จะช่วยลดความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็ทำให้คนกล้าลงทุนในหุ้นมากขึ้น สาม. เสถียรภาพของตลาด คือถ้าตลาดหุ้นผันผวนน้อยลง หรือมีแนวโน้มค่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะดึงดูดนักลงทุนที่รออยู่ข้างนอก ให้รู้สึกมั่นใจกล้ากลับเข้ามาลงทุน สี่. ผลประกอบการบริษัท อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ ถ้าบริษัทจดทะเบียนโดยรวม รายงานกำไรดี แนวโน้มอนาคตก็ดูสดใส ตลาดหุ้นก็จะน่าสนใจขึ้นครับ ห้า. อาจจะมีเหตุการณ์เฉพาะอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น ความคืบหน้าเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือมีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เปลี่ยนเกมได้ อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนมุมมองนักลงทุนต่อความเสี่ยงกับโอกาสได้เหมือนกัน การจับตาสัญญาณเหล่านี้ประกอบประกอบกันไป จะช่วยให้เราประเมินได้ครับว่าเงิน เจ็ด ล้านล้านเนี่ยมีแนวโน้มจะขยับไปทางไหน แล้วก็เมื่อไหร่
ฟังดูแล้วเหมือนกับการรอประกายไฟที่ใช่เลยนะคะ เพื่อมาจุดชนวนกองเชื้อเพลิงขนาดมหึมานี้ น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ผลกระทบต่อตลาดโดยรวมคงจะ โอ้โห มหาศาลแน่ ๆ
ใช่ครับ ศักยภาพในการสร้างผลกระทบมันมีอยู่จริง ๆ จากขนาดของเงินทุนก้อนนี้ แต่อย่างที่บอกไปครับ การจุดชนวนมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีปัจจัยกระตุ้นที่เหมาะสม แล้วก็ต้องมีน้ำหนักมากพอที่จะเปลี่ยนใจนักลงทุนจำนวนมาก ๆ ได้จริง ๆ
ให้เหมือนโดยสรุปจากข้อมูลที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ประเด็นหลักเลยก็คือ การมีอยู่ของเงินสดจำนวนมหาศาลถึง เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ที่ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่ในกองทุนตลาดเงิน ซึ่งเป็นแหล่งพักเงินระยะสั้นความเสี่ยงต่ำแต่สภาพคล่องสูงปรี๊ดเลย และจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามองเป็นพิเศษอย่างที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็น ก็คือมุมมองที่ว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่แค่เงินที่นวลนิ่งๆเฉยๆ แต่มันมีศักยภาพแฝงอยู่ ที่จะกลายเป็นชนวน หรือตัวขับเคลื่อนสำคัญ ที่อาจจะจุดประกายให้เกิดภาวะตลาดกระทิง หรือบูรันรอบใหม่ขึ้นมาได้ ถ้าปัจจัยแวดล้อมมันเอื้ออำนวย แล้วก็เกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนก้อนนี้เข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือแก่นสำคัญเลยของข้อสังเกตจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันอยู่ ซึ่งเป็นการมองไปข้างหน้าถึงพลวัตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในตลาดการเงิน ทีนี้สิ่งที่น่าจะนำไปคิดต่อ หรือเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป หลังจากที่เราได้พิจารณาข้อมูลนี้กันแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง หมายความว่าต้องมีปัจจัยกระตุ้นที่มันเข้มข้นระดับไหน หรือต้องมีสัญญาณกี่อย่างเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ถึงจะเพียงพอที่จะผลักดันให้เงินทุนก้อนใหญ่มหาศาล เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะย้ายออกจาก safe zone อย่างกองทุนตลาดเงิน ไปสู่การลงทุนที่อาจจะผันผวนกว่า แต่ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าได้ มันเป็นเรื่องของระดับความเชื่อมั่นที่เปลี่ยนไป หรือเป็นเรื่องของผลตอบแทนเปรียบเทียบที่มันต่างกันชัดเจนมากพอ การหาคำตอบสำหรับจุดเปลี่ยนอันนี้นะครับ น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการคาดการณ์ทิศทางตลาดในระยะต่อไปครับ